สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้วัลย์สวนครัวจะพาทุกคนไปผสมดิน เพื่อทำการไปใส่ต้นไม้ คือพริก มะเขือ แล้วก็มะนาว หรือต้นไม้ที่เพื่อนๆปลูกไว้ก็ได้จ้า มาลงมือผสมกันเลยจ้า ส่วนผสมของเราก็จะมีปุ๋ยคอก มะพร้าวสับ แล้วก็ดินสำเร็จรูปแบบนี้จ้า ดินสำเร็จรูปเราก็จะใส่สามถุง มะพร้าวหนึ่งถุง แล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งหนึ่งส่วนจ้า เดี๋ยวก็ลงมือทำกันเลยจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า เราก็จะผสมให้เข้ากันนะจ้า เพื่อที่ว่า ปุ๋ยคอกกับดินแล้วก็มะพร้าวจะได้เข้ากันดี ถ้าเพื่อนๆคนใดมีมะพร้าวเองก็สับได้เลยนะจ้า กาบมะพร้าวบ่ต้องซื้อ แต่วัลย์สวนครัวบ่มีก็เลยต้องซื้อนะจ้า ดินถุงนี่ ถ้าเพื่อนๆบ่ใช้ก็ได้เพื่อนๆมีดินอยู่แถวบ้านเพื่อนๆก็เอาดินมาผสมกันได้ แต่ถ้าท่านใดบ่มีดินก็สามารถซื้อมาแบบนี้ก็ง่ายจ้ะ เนี่ยจ้า เป็นถุงที่ว่าเราซื้อมาเป็นดินนะจ้ะ แล้วเราก็เทดินไปผสม แล้วเราก็เอาถุงนี่ล่ะจ้ะมาปลูก ถ้าเพื่อนคนใดมีถุงปุ๋ยก็ใช้กระสอบปุ๋ยได้นะจ้ะ มันก็จะอยู่ได้นานกว่าถุงพลาสติกแบบนี้ แต่ถ้าบ่มีก็ใช้แบบนี้ได้ เราจะเราก็เอาดินใส่ลงไปแล้วขยับปากถุงขึ้นมาเพื่อว่าดินจะได้ใส่ได้มากขึ้นอีกน้อยนึง เพื่อว่าจะได้เป็นปุ๋ยในต้นไม้ เนี่ยจ้ะ ประโยชน์ของการใส่แบบนี้ก็คือว่าถ้าเราพื้นที่น้อยเราก็ปลูกแบบนี้ก็จะง่าย แล้วเราก็จะดูแลง่ายด้วยจ้ะ คือว่าวัชพืชหรือว่าหญ้าก็จะบ่ค่อยมีขึ้น เราก็จะสบายในการทำความสะอาด เนี่ยจ้ะ เราก็ใส่แบบนี้ไป เนี่ยค่ะ ต้นไม้ก็จะงามเนี่ยค่ะ พริก พริกก็งามเนี่ยค่ะ แตกกอดี ใบใหญ่มากเลย อันนี้ก็จะเป็นพริกหอมอะจ้ะ ส่วนมากวันสวนครัวจะปลูกพริกหอมเยอะ เพราะว่าพริกหอมมันร่วงมาจากต้นมันก็ออกเบี้ยขึ้นมา เราบ่ได้ซื้อเบี้ยล่ะจ้ะ คือว่าเราจะได้เบี้ยในสวนของเรานั่นแหละ มาปลูก นี่ก็จะเป็นพริกหน่วยใหญ่คือพริกจินดาล่ะจ้ะ พริกจินดาปลูกไว้บ่กี่ต้นหรอก เพราะว่าอันนี้เป็นชุมชนหมู่บ้านเขาแจกมา เพื่อให้ชาวบ้านได้มีผักสวนครัวไว้กิน เขาก็จะแจกเบี้ยมาให้ นี่จ้ะ ออกดอกแล้วจ้ะ วันสวนครัวเฮ็ดแบบนี้ก็คือว่าอยากให้เพื่อนๆท่านใดที่บ่มีพื้นที่ได้ปลูกแบบนี้กันนะจ๊ะ ไว้ตั้งข้างบ้านก็ได้ เป็นปูนก็ตั้งได้ ง่ายในการเก็บกินด้วยนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ มะพริกของเราก็จะใบใหญ่แบบนี้ ข้างบ้านก็จะมีมะนาวรองไว้แบบเนี้ยจ้ะ เราก็จะเอาดินที่เราผสมไว้ใส่ไว้เดือนละครั้ง เนี่ยจ้ะ ปลูกไว้ข้างบ้าน อันนี้ก็จะเป็นผักขึ้นฉ่ายลองปลูกใส่กระถาง ดูว่ามันจะใหญ่ปานใด อันนี้เป็นกับเป็นพริกหอม อันนี้เราปลูกใส่กระถาง อันนี้เราเคยลงคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ดูแล้วว่าปลูกแบบใดวิธีการปลูกของเรานะคะ ถ้าท่านใดเคยได้เบิ่งคลิปของวันสวนครัวก่อนหน้านี้ก็จะได้เห็นว่า ได้ปลูกให้เบิ่งแล้วว่าปลูกแบบใดจ้า เพื่อนๆท่านใดสนใจจะเฮ็ดแบบนี้ก็ได้จ้า เราบ่ห้ามบ่หวงเนาะจ้า ความรู้เล็กๆน้อยๆของวันสวนครัวเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ให้อยากให้เพื่อนๆได้มีพริกไปเก็บกินข้างบ้าน ในพื้นที่น้อยๆก็สามารถปลูกได้เนี่ยจ้า เราก็จะเติมดินไว้แบบนี้ถ้าเวลาดินยุบลงไปเราก็เอาดินมาใส่แบบนี้ก็ได้จ้า เพื่อนๆคนใดอยากปลูก อยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้เลยนะจ้า เนี่ยจ้าเรามีกระสอบปุ๋ยแบบนี้ก็ได้ ต้นเขาก็จะใหญ่เพราะว่าพื้นที่จะกว้างหน่อย ข้างๆนี่ก็จะเป็นน้ำจุลินทรีย์ที่เฮ็ดไว้จ้า เพื่อเอาว่าเอาไว้รดพริกกับมะเขือผักสวนครัวที่เราเคยเฮ็ดให้เพื่อนๆได้ชมทุกมื้อแล้วจ้า